ผู้ติดเชื้อรายภาคครับน้องเอครับเริ่มจากภาคกลางก่อนครับ
ค่ะภาคกลางนะคะกรุงเทพมหานคร 3,282 รายค่ะมากที่สุดแล้วนะคะกำแพงเพชร 151 ชัยนาท 15 นครนายก 38 นครปฐม 384 นครสวรรค์ 166 ค่ะนนทบุรี 459 รายนะคะเยอะทีเดียวเชียวเลยนะคะปทุมธานี 132 รายค่ะพระนครศรีอยุธยา 226 ราย พิจิตร 56 ราย พิษณุโลก 252 รายค่ะ เพชรบูรณ์ 97 ลพบุรี 46 สมุทรปราการ 527 เลยนะคะ สมุทรสงคราม 67 สมุทรสาครไม่แพ้กัน 469 ค่ะ สระบุรี 98 สิงห์บุรี 86 สุโขทัย 169 สุพรรณบุรี 191 อ่างทองก็เยอะเหมือนกันค่ะ 206 ราย อุทัยธานี 84 ราย จังหวัดที่น้อยที่สุดในภาคกลางก็คือจังหวัดชัยนาทนะคะ อยู่ที่ 15 รายค่ะ ไปที่โควิดภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ เยอะสุดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี 650 รายนะคะ ไล่มาตั้งแต่จันทบุรีก่อนแล้วกัน 142 รายค่ะ ฉะเชิงเทรา 369 ราย ตราด 57 ปราจีนบุรี 223 ระยอง 325 แล้วก็สระแก้ว 123 นะคะ ภาคเหนือนะคะ สูงสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดลำพูนอยู่ที่ 1 รายนะคะเชียงราย 5 รายค่ะ น่าน 161 พะเยา 40 แพร่ 117 แม่ฮ่องสอน 12 ราย ลำปาง 172 รายค่ะ อุตรดิตถ์ 44 รายนะคะ ไปดูที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ กาฬสินธุ์ 272 ขอนแก่น 594 ชัยภูมิ 71 นครพนม 165 นครราชสีมา 301 ราย บึงกาฬ 59 ราย บุรีรัมย์ 445 ราย มหาสารคาม 197 มุกดาหาร 57 ยโสธร 95 ร้อยเอ็ด 317 รายนะคะ เลย 158 ราย ศรีสะเกษ 396 ราย สกลนคร 193 สุรินทร์ 297 หนองคาย 251 หนองบัวลำพูน 105 ราย อำนาจเจริญ 67 ราย อุดรธานี 267 นะคะ อุบลราชธานี 279 ค่ะ สูงสุดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น 594 รายนะคะ และต่ำสุดนะคะ น่าจะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร 57 รายค่ะ
ครับ มาดูภาคใต้นะครับกระบี่ 78 รายชุมพร 38 ตรัง 42 นครศรีธรรมราช 514 นะครับนราธิวาส 10 ปัตตานี 29 พังงา 92 พัทลุง 159 ภูเก็ต 113 ยะลา 15 ระนอง 39 สงขลา 337 สตูล 20 สุราษฎร์ธานี 76 ส่วนภาคตะวันตกก็กาญจนบุรี 256 จังหวัดตากนะครับ 91 นะครับประจวบคีรีขันธ์ 93 เพชรบุรี 97 และราชบุรี 27 10 อันดับนะครับ กรุงเทพมหานคร 3,282 ราย ชลบุรี 650 ราย ขอนแก่น 594 สมุทรปราการ 527 นครศรีธรรมราช 514 สมุทรสาคร 469 นนทบุรี 459 บุรีรัมย์ 445 ศรีสะเกษ 396 และนครปฐม 384 ราย นี่คือ 10 อันดับนะครับ